สวัสดีครับผม ผมโต้งแฟร์สปอร์ตครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันของการฝึกฝนโปรแกรม Abundance Challenge ก็ โปรแกรมนี้ สนุกเหมือนเดิมครับ ท้าทายตัวเองในทุกๆวัน ก็โปรแกรม ออกแบบมาในแต่ละวัน ก็เราได้ฝึกฝน ตัวเองเล่นให้เต็มที่ตามความรู้สึกที่อยู่ภายในของเราครับ กับ การบ้านในแต่ละวันทำอย่างเต็มที่ ครับ ผมฝึกฝน ซ้ำๆก็ เป็นผลดีกับผมมากมายครับ ทำให้ เรา ได้ ดึงศักยภาพ ออกมาใช้เยอะๆครับบ่อยๆเนี่ยครับสิ่งที่ เราไม่ กล้าทำหรือไม่เคยคิดจะทำ แต่โปรแกรมออกแบบมาเมื่อเมื่อออกแบบมาแล้วเราก็ต้องเดินหน้าครับ ลุยให้เต็มที่ครับ ใช้ กำลังภายในศักยภาพที่เรามี ดึงออกมา ให้มากที่สุดครับ ก็ ผมฝึกฝนฝึกฝนโปรแกรมนี้ ช่วยยกระดับตัวผม ได้อย่างมากมายจริงๆครับ เพราะ เมื่อเราเล่นอย่างเข้มข้นกระตือรือร้น เนี่ยครับสิ่งที่ได้ก็คือ ได้ตามโปรเซสจริงๆครับ เรา เต็มที่กับสิ่งที่เราลงมือทำ ครับผม ท้าทายครับยิ่งท้าทาย แล้วก็ เราก็ยิ่งเก่งครับ ขยายตัวเองยืดตัวเอง อ่า สิ่งที่เราไม่เคยได้ทำก็ เราได้ทำกับโปรแกรมนี้ครับผม ทำให้เราคนกล้า เป็นคนกระตือร้น เป็นคนพันธุ์ใหม่จริงๆครับ โชคดีครับที่ผมได้ ฝึกโปรแกรมนี้ แล้วก็ ฝึกอย่างซ้ำๆก็ขอขอบคุณ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่เราร่วมฝึกฝนด้วยกันมายี่สิบ ยี่สิบวันนี้ครับผม ขอขอบคุณแอดมินผู้ใจดี และมีความเมตตาท่านอาจารย์กฤษครับผม และขอขอบคุณ ผู้คิดค้นโปรแกรมดีๆแบบนี้ก็คือท่านดรดีพักโยปลา ครับผมทำให้เราได้รู้ลึกรู้จริงในจิตใจจิตวิญญาณของเราครับผมได้มีความสงบจากภายใน อย่างมากมายจริงๆครับ และขอขอบคุณ กัลยาณมิตรและ ครูพี่เลี้ยงทุกท่านครับที่เรา อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น พึ่งพาอาศัยกันซึ่งกันและกันครับทำให้เรารู้สึกว่า มีพลังงานที่ดีอย่างมากมายจริงๆครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน อีกครั้งนะครับ ที่เรา ทำกัน ฝึกฝนกันอย่างเข้มข้น ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับที่ได้ยินหรือได้สัมผัสโปรแกรม นี้มาบ้างแล้วก็ขอเชิญชวนครับบอกต่อกันนะครับว่าโปรแกรมดีๆแบบนี้ ฝึกฟรีครับผม เมื่อเข้ามาแล้วก็ ทำอย่างมุ่งมั่นนะครับ ทำอย่างกล้าหาญ ทำ ลงมือทำโดยที่ไม่ต้องเอ่อคิดอะไรมากมายครับทำตามโปรแกรม อย่างเต็มที่ครับก็ ขอเชิญชวนนะครับ ฝึกฝนค้นหาศักยภาพตัวเอง และฝึกเป็นผู้บริการ ผู้อื่นครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณ สิ่งดีๆที่เข้ามาชีวิตของผมครับผมก็ ขอเชิญชวน เชิญชวนอบอกต่อกันนะครับย้ำครับผมก็ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ